สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนายพิพัฒน์ รัชกิจประการเปิดเผยว่าพี่น้องแรงงานอิสระที่ต้องการรวมกลุ่มกันในการประกอบอาชีพอิสระแต่ยังไม่มีเงินทุนสำหรับซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ที่จำเป็นกระทรวงแรงงานโดยกรมการจัดหางานนั้นมีกองทุนเพื่อผู้รับงานไปทำที่บ้านแรงงานอิสระสนับสนุนให้สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนถูกกฎหมายดอกเบี้ยต่ำเป็นหนึ่งในของขวัญปีใหม่ 2567 จากกระทรวงแรงงาน โดยเงินกู้แรงงานอิสระมีรายละเอียดคือผู้กู้จะต้องเป็นผู้รับงานไปทำที่บ้านที่จดทะเบียนไว้กับกรมการจัดหางานรายบุคคลยื่นคำขอกู้ไม่เกิน 50,000 บาทรายกลุ่มบุคคลกู้ไม่เกิน 300,000 บาท อัตราดอกเบี้ย 0% นาน 24 เดือนกำหนดระยะเวลายื่นคำขอกู้ลงทะเบียนตั้งแต่บัดนี้ถึง 30 เมษายน 2567 รายบุคคลระยะเวลาชำระคืนภายใน 2 ปีกลุ่มบุคคลระยะเวลาชำระคืนภายใน 5 ปี ผู้สนใจสามารถติดต่อได้ที่สำนักจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศหรือโทรศัพท์สายด่วนกระทรวงแรงงาน 1506 กด 2 กรมการจัดหางาน